สวัสดีจ้าทุกคนจ้า มาต่อจากเดิม ต่อจากคลิปห่อข้าวต้มค่ะทุกคน จริงๆ จะทำเป็นคลิปเดียวนะพี่น้องจ้า แต่ว่าท่อนหลังเนี่ย มีเพลง เขาเปิดเพลง เสียงเพลงเข้า แอก็เลยตัดออกมาเพื่อจะมาปิดเสียงแล้วก็พากย์เอาแทน แต่ว่าที่นี่บ่ปิดเพลงจักเทื่อ อันข้างบ้านก็เลยก็ได้ พากย์บ่ได้จักเทื่อ พี่น้อง เว้าก็บ่ถืก พากย์บ่ได้จักเทื่อ ก็เลยอันท่อนแรกคลิปที่ห่ออะไม่มีเพลง ตัวนั้นน่ะ เขาบ่ทันเปิดเพลงใส่ แอก็เลยเอาลงไปก่อน มันก็ถ่าจนเมื่อยจนเหงาจนมืดจนค่ำพู้นล่ะพี่น้องจ้า เขาจั่งปิดเพลง เขาปิดเพลงก็เลยทำตัวนี้ เอาตัวนี้มาพากย์ บัดนี้ก็เลยกลายเป็นสองคลิปเลย จากจะทำคลิปเดียวกลายเป็นสองคลิปโลดพี่น้องจ้า ถ้าจะเอาตัวเดียวก็เสียดายเนาะ ตัวนี้ก็อัดไว้แล้ว แอก็เลยแบบว่าเอามา เขาปิดเพลงแล้วก็เอามาปิดเสียง แล้วก็มาพากย์คลิปเฮ็ดต่อ บัดนี้เบิ่งวิธีดังไฟของแอง่ายๆ ค่ะพี่น้องจ้า จุดไฟใส่กล่องโฟมแล้วก็ไม้แอโพะใส่โพะใส่ แค่นี้ก็ลุกติดแล้วค่ะพี่น้องจ้า แอสิต้มข้าวต้มแบบว่าแอบ่นึ่งนะคะทุกคน แอบ่ใส่ถ่านค่ะ แอจะใส่ฟืน ฟืนนึ่ง ฟืนดังเอา โอ้ย ควันทูใส่กล้องค่ะพี่น้องจ้า ควันแรงมาก เพราะว่ามันไหม้กล่องโฟม มันก็เลยแบบว่าแรง ไฟแรงมากๆ ค่ำแล้วเด้พี่น้อง แอนั่งเฮ็ดจนค่ำ ห่อข้าวต้มจนมืดเพื่อสิแล้วค่ะทุกคนจ้า พุ้นน่ะ เพื่อสิแล้ว เพื่อสิเสร็จ ดังไฟติดแล้วบาดนี้ ควันกุ้มแล้วพี่น้อง แอก็จะเอาอันเคียงที่แอวางไว้นั่นแหละมาใส่ เอาเคียงแอมาวางลงเลย วางลงไปเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวไปเอาข้าวต้มมัดมาต้มบาดนี้พี่น้อง ไปเอาข้าวต้มกันค่ะทุกคน โอ้ย มันควันแฮงค่ะพี่น้อง จับกล้องก็สะเทือน มาเอาข้าวต้มกันค่ะทุกคน เอาข้าวต้มใส่หม้อนึ่งค่ะ ห่อบ่หลายดอกพี่น้อง 10 มัดหนึ่ง เพราะว่าห่อกินกันเฉยๆ เนาะพี่น้อง บ่แม่นว่าทำบุญหรือว่าเอาไปเฮ็ดอิหยังเนาะ ก็เลยบ่ห่อหลาย แค่ 10 มัดก็กินบ่ไหวแล้วค่ะ เพราะว่ามีแต่แอกับยายที่กินเนาะ เด็กๆ เขาก็ไม่กิน กินแต่แอกับยายสองคนนี่ก็หลายนะพี่น้อง 10 มัดนี่ กินแทบจะบ่เบิดพุ้นเด้พี่น้องจ๋า มันเยอะเกินพี่น้อง สำหรับสองคนหนึ่งเนาะ ข้าวต้มไผก็คือสิบ่กินหลายปานนั้นเนาะพี่น้องเนาะ เอาบาดนี้เอาอันน้ำใส่หม้อนึ่งแล้ว ลูกเพิ่นว่าขอเงินแหน่ เพิ่นว่า จกเงินให้ลูกซะก่อนพี่น้อง สรุปลูกบ่เอาค่ะ เปลี่ยนใจเอาไป บัดทีนี้ก็เอาน้ำใส่หม้อนึ่ง เอาน้ำใส่หม้อนึ่ง พี่น้องเอ้ย อันแม่ครัว บ่แม่นแม่ค้า เว้าถืก ก็หน้าสีบูดๆ จักหน่อย เหงาค่ะพี่น้อง รู้สึกว่าเมื่อยอ่อยๆ แลอยากนอนค่ะทุกคน อยากนอนแฮงๆ บ่ได้นอน มืนตาก็บ่ขึ้นค่ะพี่น้องจ๋า แต่ว่าก็ต้องห่อ เพราะว่าหม่าข้าวไว้แล้ว บ่ห่อบ่ได้ ข้าวสิบูดค่ะพี่น้อง ก็เลยต้องแบบกึ่งตามาห่อ มันยิ้มบ่ออกพี่น้องเอ้ย มันอยากหลับแฮง <laughs> ก็หน้าก็สิสีบูดๆ จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ อยากนอนแฮงอีหลี ต้องขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ หน้าบูดบ่ได้เคียดบ่ได้ขมให้ไผดอกพี่น้องจ๋า แต่ว่าอยากนอน บาดนี้ก็เอาน้ำใส่เรียบร้อยแล้วก็มาต้มเลยค่ะ ต้มเสร็จแล้วค่ะทุกคนจ๋า ต้มเสร็จเรียบร้อย ต้มเสร็จเรียบร้อย เพื่อจะสุกก็เอาสักเป็นทุ่มครึ่งเลยค่ะพี่น้องจ๋า เพื่อแอสิเฮ็ดแล้ว เอา สุกแล้วมากินนำกันเด้อพี่น้อง ไปละจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า